เหรียญที่คนไทยทั้งประเทศรอคอย หลวงปู่ศิลาปลุกเสกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เหรียญพหูรมานรุ่นสอง ในสายหลวงปู่ศิลา หลายท่านทราบดีครับ เหรียญพหูรมานรุ่นแรก ที่ท่านแม่ทัพภาคที่สองเป็นผู้จัดสร้าง มีประสบการณ์ทหารชายแดนแคล้วคลาดปลอดภัย จากทุ่นระเบิดสังหาร จนเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศชั่วข้ามคืน เหรียญรุ่นนี้ก็โด่งดังเป็นพลุแตก เนื้อทองแดงจากราคาเหรียญละสามร้อยบาท ปัจจุบันทองแดงราคาพุ่งสูงถึงเหรียญละ ห้าพัน บาท และมีแนวโน้มว่าราคาจะขยับขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะมีความต้องการเป็นจำนวนมาก ประกอบกับจำนวนการจัดสร้างที่น้อย จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้ราคาพุ่งสูงลิ่ว วัดแจ้งในจังหวัดนครราชสีมา โดยการนำของคณะท่าน พระมหาต่อลูกศิษย์ในองค์หลวงปู่ศิลา ผู้อุปถากใกล้ชิดหลวงปู่ศิลา ได้กราบเรียนขอความเมตตาหลวงปู่ศิลา หาทุนทรัพย์ก่อสร้างกำแพงวัดแจ้งในจังหวัดนครราชสีมา จึงได้จัดสร้างเหรียญพหูรมานรุ่นสองในสายของหลวงปู่ศิลา แต่เป็นเหรียญพหูรมานรุ่นแรกของวัดแจ้งใน เอาเป็นว่าทุกท่านสั่งจองให้ทันก็พอครับ ผมลง YouTube ไปวันนี้ ผมบอกเลยว่าไม่เกิน สิบ ชั่วโมง ถัดจากนี้ไป ยอดจองเต็มอย่างแน่นอนครับใครที่ฟังผมอยู่ตอนนี้สามารถโทรหรือไลน์เข้ามาสอบถามสั่งจองด่วนได้เลยนะครับ ผมได้มาแบ่งปันทุกท่านในวันนี้มีทั้งหมด สี่ รายการดังนี้ครับ รายการที่ เก้า เนื้อทองทิพย์สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ท่านไหนรับ สาม เหรียญ หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งฟรี ในกลุ่มหลวงปู่ศิลาตอนนี้ซื้อขายกันเหรียญละ หนึ่งพัน บาทเป็นอย่างต่ำนะครับ รายการที่ สิบ เนื้อทองแดงมันปู สร้างน้อย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญละ สามร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับ สาม เหรียญ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรี รายการที่ สิบเอ็ด เนื้อทองแดงรมดำ สร้างน้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญละ สามร้อยห้าสิบ บาท ท่านไหนรับ สาม เหรียญ หนึ่งพัน บาท เฉพาะรายการเนื้อทองแดงรมดำนี้ มีเซอร์ไพรส์พิเศษด้วยนะครับ เซอร์ไพรส์ลงยาองค์พญาพหูรมาน ตอนนี้ในกลุ่มหลวงปู่ศิลาทั้งเนื้อทองแดงรมดำและเนื้อทองแดงมันปู มีคนประกาศตั้งรับประกาศแบ่งปันขั้นต่ำเหรียญละ ห้าร้อย บาทกันแล้วนะครับ สำหรับ พี พี เอฟ ซี ช่องตูมตามรีวิวพระทุกท่าน รับราคาพิเศษกันไปเลยครับ รายการที่ สิบสอง ชุดกรรมการ สร้างน้อยมากเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุด ในหนึ่งชุดมีพระสามเหรียญ เนื้อกระไหลทองหนึ่งเหรียญ เนื้อกระไหลเงินหนึ่งเหรียญ เนื้อกระไหลนาคหนึ่งเหรียญ ชุดกรรมการรวมรับพระทั้งหมดสามเหรียญ ชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในกลุ่มหลวงปู่ศิลาตอนนี้ ชุดกรรมการราคาวิ่งไปที่ชุดละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทแล้วครับ พิธีพุทธาเทวาภิเษกสองวาระ วาระที่หนึ่งอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลา ณ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา วาระที่สองอธิษฐานจิตปลุกเสกหนึ่งราตรีการ ในคืนวันที่ สิบแปด สิงหาคม ณ อุโบสถเก่าอายุ สามร้อย ปีวัดแจ้งในจังหวัดนครราชสีมา โดยท่านพระอาจารย์มหาต่อ พร้อมด้วยอาจารย์เอกอุ ลูกศิษย์ฆราวาสรุ่นแรกของหลวงปู่ศิลา ผู้แกะยันจากลายมือหลวงปู่ศิลาประทับลงเหรียญพหูรมานรุ่นแรกที่โด่งดัง และเหรียญพหูรมานรุ่นสองรุ่นนี้ อาจารย์เอกอุก็เป็นผู้ประทับอักขระยันต์คัดลายมือหลวงปู่ศิลา ประทับลงเหรียญพหูรมานรุ่นสองรุ่นนี้เช่นกันนะครับ ท่านใดได้ไปบูชาก็จะเป็นสิริมงคลยิ่งนัก
เจริญพรเหรียญวัดแจ้งใน ซึ่งเป็นเหรียญพหูรมาน เป็นเหรียญที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้น เพื่อที่จะหาทุนทรัพย์ในการที่จะบูรณะวัดแจ้งใน ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่คู่เมืองโคราช และก็เป็นวัดที่ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ ได้อัญเชิญรูปหล่อเหมือนขององค์หลวงปู่ศิลานั้น ปางยืนหรือองค์ยืนนั้นไปประดิษฐานที่วัดแจ้งใน และซึ่งพระหูรมานรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นพระหูรมานรุ่นสำคัญของวัดแจ้งใน เป็นพระหูรมานรุ่นแรกของวัดแจ้งในที่ได้จัดสร้างขึ้น และได้รับความเมตตาจากหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท อธิษฐานจิตให้อย่าง เต็มวาระอย่างเต็มที่ในบารมีหลวงปู่พระมหาศิลา ซึ่งใครที่ได้ไป ใครที่ได้บูชาก็จะเกิดความโชคดี เกิดความร่ำรวย เกิดความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ก็ฝากติดตามร่วมบุญนะพระหุรมานวัดแจ้งในร่วมบุญบูรณะวัดแจ้งในนะเมตตาในหลวงปู่ศิลา อธิษฐานจิตสาธุด้วยนะโยมนะสาธุ